สวัสดีครับ ผมท็อปอิสราเอล วันนี้นะครับจะพามาดูรถแมชชีนกล้วยนะครับ ที่ใช้ในสวนกล้วย เอาไว้ใช้สำหรับมัดคอกล้วย สวมถุงกล้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถแมชชีนที่อยู่บนคิวบูธของผมนะครับ เป็นเพิ่งได้มาใหม่นะครับ ซึ่งพรุ่งนี้จะเอาไปใช้โชว์ที่งานฉลองพืชพันธุ์สวนเกษตรของประเทศอิสราเอลนะครับ ก็จะมีเอาไว้โชว์นะครับ เอาไปให้คนที่บนหมู่บ้านนะครับ ได้ลองขับดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวันหยุดของอิสราเอลนะครับ พรุ่งนี้ก็จะเอาไปทั้งหมดทั้งรถแทรกเตอร์ รถแมชชีน รถต่างๆ ที่ใช้ในงานสวนงานเกษตรนะครับ ถ้าเปรียบเสมือนบ้านเราก็คล้ายๆงานวันพืชมงคลนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ